ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก วันนี้นะครับหลายๆคนบอกให้นะครับทำการตรวจสอบเรื่องของสปก.นะครับที่เขาใหญ่นะครับสำหรับผมนะมุมมองสำหรับผมนะในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับจากคนที่นะครับเอาข่าวที่เกิดขึ้นมาวิเคราะห์มาวิพากษ์วิจารณ์และต้องขอบอกว่าวันนี้นะครับถ้าจะต้องนะครับเอาสปก.มาตรวจสอบเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่สปก.ที่เขาใหญ่หรือสปก.โคราชแต่ต้องให้สปก.นะครับทั่วประเทศเนี่ยโดนตรวจสอบด้วยเนื่องจากอะไรครับลองนึกภาพนะครับว่าจากเหตุการณ์นี้จากสถานการณ์นี้นะครับสิ่งที่จะต้องทำการตรวจสอบนั่นก็คือรัฐบาลจะต้องทำการตรวจสอบว่าเอ๊ะการออกสปก.นะครับสปก.เนี่ยที่เป็นเอกสารสิทธิ์เนี่ยให้กับประชาชนเป็นที่ทำมาหากินเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย มีพิรุธหรือเปล่า มีพิรุธหรือเปล่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามีข้อที่นะครับเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือเปล่าอันนี้ต้องทำและที่สำคัญนะครับผมก็ต้องฝากไปถึงนะครับกรรมาธิการที่ดินนะครับกรรมาธิการที่ดินซึ่งนะครับคนที่นั่งเป็นกรรมาธิการที่ดินนั่นก็คือนะครับพรรคก้าวไกลนะพรรคก้าวไกลนั่งเป็นกรรมาธิการที่ดินอำนาจในการที่จะเรียกนะครับข้อมูลในการมาตรวจสอบได้นะครับในการตรวจสอบได้นะครับหรือไม่ได้หรือยังไงอยากให้ออกมาชี้แจงเพราะวันนี้ประชาชนอย่างผมสงสัยเป็นอย่างมากเพราะถ้าจะบอกว่ากรรมาธิการที่ดินไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ไม่สามารถจะทำอะไรได้ต้องให้ประชาชนนะครับมายื่นเรื่องนะครับแน่นอนครับประชาชนสามารถไปยื่นเรื่องได้ว่าเฮ้ยพบข้อพิรุธตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่คำถามคือ ทำไมกรรมาธิการที่ดินไม่ใช้อำนาจในการเรียกเอกสารของสปก.ทั่วประเทศออกมาแจกแจงแต่ต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสปก.นะครับสมมติจังหวัดนี้นะครับมีข้อพิรุธแบบนี้นะมีหลักฐานแบบนี้แบบนี้ให้เอาไปยื่นกรรมาธิการที่ดินกรรมาธิการที่ดินถึงจะทำอะไรได้คำถามนะครับถ้าเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเป็นแบบนั้นคงไม่เอาไปยื่นให้กรรมาธิการที่ดินหรอกครับเพราะถ้ามีหลักฐานในการทุจริตมีการคอร์รัปชันมีหลักฐานและข้อมูลต่างๆเขาเอาไปยื่นปปช.หรือเอาไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ดีกว่านะครับแต่กรรมาธิการที่ดินเนี่ยนะครับประชาชนมีข้อสังเกตมีข้อสงสัยนะครับมีข้อพิรุธนะครับแล้วอยากให้กรรมาธิการที่ดินทำการตรวจสอบทำไมกรรมาธิการที่ดินถึงไม่ทำการตรวจสอบนะครับทำไมต้องรอเอาข้อมูลหลักฐานในการกระเชิงทำความผิดด้วยคำถามคือลองนึกนะครับว่าอันเนี้ยมันมีความผิดปกติหรือเปล่าและที่สมควรที่จะตรวจสอบนะครับสปก. 4-01 เนี่ยทั่วประเทศหรือเปล่าอันดับแรกนะครับเอาตั้งประเด็นก่อนว่า ในเขตพื้นที่สปก.ที่โคราชนะครับหรือที่นครราชสีมาที่เป็นประเด็นนะครับที่สปก.ไปออกทับที่ นะครับทับพื้นที่นะครับของเขาใหญ่จึงเป็นประเด็นขึ้นมาเป็นข่าวขึ้นมาเพราะพื้นที่เขาใหญ่หรือพื้นที่ป่าเนี่ยป่าสงวนเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการให้เขานะครับพื้นที่ของเขานะครับโดนนะครับสปก.กินเกินกินเข้าไปจึงผุดขึ้นมาว่าเอ๊ะมีการออกเอกสารสิทธิ์ไปทับที่สปก.แต่อยากจะให้ทุกคนมองประเด็นนี้ครับว่าวันนี้การออกที่ดินของสปก.มันมีพิรุธไหมนะครับ มันมีพิรุธไหมผมไม่ได้บอกนะว่าที่อื่นนะครับมีพิรุธหรือไม่มีพิรุธแต่ต้องการให้ตรวจสอบเหตุผลเพราะว่าที่โคราชที่นครราชสีมาเนี่ยการออกสปกเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือว่า จำนวนที่ออกเนี่ยคือปกติแล้วสปกเวลาการที่ออกเนี่ยต้องออกให้กับประชาชนนะครับใช้พื้นที่ในทำการเกษตรกรเกษตรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นการที่ ออกให้กับประชาชนไปทำมาหากินง่ายๆคือให้เราคิดกันง่ายๆเลยภาษาชาวบ้านก็คือให้พื้นที่ กับประชาชนที่ไม่มีพื้นที่ทำมาหากินเป็นเกษตรกรอยู่แล้วอาจจะไปเช่าที่เขาทำมาหากินอาจจะไม่มีพื้นที่ทำมาหากินแล้วมาขอยื่นนะครับเพื่อจะขอนะครับพื้นที่ไปทำมาหากินซึ่งแน่นอนครับการที่จะขอพื้นที่ทำมาหากินเนี่ยน่าจะสักคนละ10ไร่20ไร่20ไร่นี่ก็เยอะแล้วนะครับคนละสัก10ไร่ก็น่าจะเพียงพอหรือเปล่าแต่ทำไมเงื่อนไขของสปก.ถึงได้ออกตรง50ไร่ นะครับออกได้สูงสุดตรง50ไร่และที่สำคัญมันคืออะไรครับที่สำคัญเนี่ยจากข่าวที่ออกมาจากข้อมูลที่ออกมาก็คือว่านะครับครั้งแรกมีการออกให้กับคนนี้ไปแล้วนะครับจำนวนไร่10ฝาไร่ได้ไป10ฝาไร่แล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับเดือนหนึ่ง เมื่อเดือนตุลา66เนี่ยมีการได้ไปแล้ว1พอมาเดือนพฤศจิกาได้อีกรอบหนึ่งเอ๊ะ คนคนเดียวทำไมถึงได้ถึง2รอบ และไม่ใช่แค่คนคนเดียวนะครับ รอบแรกทั้งหมด3คนได้นะครับ รอบที่2ได้ทั้งหมด5คนแต่ไอ้3คนที่ได้รอบแรกอ่ะ ก็มาได้อีก มันไม่มีข้อพิรุธเหรอครับ ไม่มีข้อพิรุธแล้วที่สำคัญคือเมื่อลึกลงไปฝั่งนั้นอีกนะครับดูข้อมูลที่ลึกลงไปฝั่งนั้นคนที่ได้เนี่ยก็คือบอกว่าครอบครัวของเขานะครับครอบครัวของเขาเนี่ยนะครับได้อยู่แล้วแม่เนี่ยได้50ไร่ นะครับแล้วต้องการจะถือครองอีกเพิ่มอีกเนี่ยโดยให้ลูกของแม่นะที่ถือไว้50ไร่เนี่ยให้ลูกได้แต่ลูกเนี่ยนะทำงานบริษัทมีประกันสังคมไม่สามารถจะถือได้ก็เลยไปให้แฟนที่กำลังจะแต่งงานถือ คือคำถามครับคือครอบครัวนี้นะครับได้ที่สปก.ไปแล้ว50ไร่50ไร่ในการทำ50ไร่นี่เยอะนะครับ แต่ ก็จะออกสปก.ให้กับคนกลุ่มนี้อีกเหรอครับ นะครับโดยให้บอกให้คนกลุ่มนี้ไปเอาลูกมาไปเอาคนนี้มาเพราะคนหนึ่งถือได้แค่50ไร่ไปเอาลูกมาถืออีก50ไร่แบบนี้แหละครับไปเอาลูกคนที่1ถือ50ไร่อย่างนี้แหละครับลูกคนที่2ไปถืออีก50ไร่แบบนี้แหละครับถ้าแบบนี้ มันเป็นการออกให้กับประชาชนที่ทำมาหากินหรือออกเพื่อเอื้อประโยชน์หรือเปล่านี่คือข้อพิรุธนี่คือข้อสังเกตซึ่งแน่นอนครับผมคิดว่าประชาชนอย่างผมอะยังดูออกเลยว่ามันมีข้อพิรุธมีข้อสังเกตแบบนี้คำถามคือ วันนี้สปก.นะครับที่โคราชเนี่ยไปทับที่เขาใหญ่ไปลุกที่เขาใหญ่ไปลุกที่อุทยานจึงทำให้นะครับส่วนราชการของอุทยานเนี่ยออกมาคัดค้านออกมาเปิดโปงว่ามีการทับซ้อนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการคืนกันอะไรกันทั้งหมดมีการตรวจสอบมีการยึดกันและสุดท้ายเนี่ยนะครับทางที่ที่เขาใหญ่ที่สปก.ออกเนี่ยมีอะไรครับนะครับอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่ที่ทำเกษตรกรมันต้องเป็นพื้นที่ปกติธรรมดาที่สามารถเอาไปทำเกษตรกรได้แต่วันนี้เป็นพื้นที่หินปูนอย่างเงี้ย พื้นที่ไม่สามารถที่จะทำเกษตรเราก็รู้ว่ามันไม่สามารถจะทำเกษตรกรได้ถึงรู้ว่าทำอะไรได้เลยนะครับแต่มันเป็นวิวสวยวิวที่โอ้โหอลังการเลยนะครับ วันนี้ออกสปก.ให้นะครับทำเกษตรกรแต่สร้างรีสอร์ท นะครับสร้างที่พัก มันใช่เหรอครับอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วอย่างหนึ่งนะครับและที่สำคัญนะผมในฐานะประชาชนต้องตั้งคำถามเอาไว้ว่าวันนี้สปก.นะครับที่ออกแบบ แบบมีพิรุธแบบนี้แบบมีพิรุธอย่างเงี้ยคนหนึ่งครอบครัวหนึ่ง50 ไร่จะให้ลูกมาถือเพิ่มอีกลูกถือไม่ได้ไปให้ลูกสะใภ้มาถือ นะครับแล้วลูกสะใภ้มานะครับได้รอบแรกไปแล้วผืนหนึ่งมาได้อีกผืนหนึ่งมันคืออะไรนะมันคืออะไรและที่สำคัญว่าสปก.ทั่วประเทศที่ไม่ได้ทับที่ของหน่วยงานราชการเพราะแน่นอนทับถ้าไม่ได้ทับพื้นที่ของหน่วยงานราชการหน่วยงานราชการก็ไม่ต้องออกมานะเป็นคงเป็นข่าวไอ้ที่ไม่ได้ออกมาเป็นข่าวเนี่ยมีการทุจริตแบบนี้หรือเปล่ามีการออกเอกสารแบบมีพิรุธแบบนี้หรือเปล่ามีข้อมูลตรงนี้หรือเปล่านี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมและผมเชื่อว่าประชาชนหลายๆคนเนี่ยอยากให้รัฐบาลตรวจสอบเรื่องนี้อยากให้กรรมาธิการที่ดินมีอำนาจในการเรียกเอกสารของสปก.ทั้งหมดเนี่ยมาตรวจสอบว่าการออกเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยมีพบข้อพิรุธไหมมีข้อพิรุธอะไรแบบนี้ไหมนะแล้วทั่วประเทศแต่ถามว่าวันนี้ต้องรอให้ประชาชน ไปพบข้อมูลการทุจริตการก่อนการคอร์รัปชันก่อนมีหลักฐานก่อนแล้วถึงจะทำการตรวจสอบได้คำถามคือถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับกรรมาธิการที่ดินมีเอาไว้ทำหอกอะไรครับหน่วยงานราชการมีเอาไว้ทำหอกอะไรครับที่ทำการตรวจสอบถ้าต้องให้ประชาชนเอาไปยื่นสักทุกเรื่องแต่วันนี้ถ้าประชาชนตั้งคำถามตั้งข้อพิรุธตั้งข้อสังเกตคุณต้องเอาข้อมูลของประชาชนเนี่ยไปทำการตรวจสอบประชาชนไม่ได้ตั้งคิดขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ตั้งคำถามขึ้นมาเองไม่ได้คิดขึ้นมาเองไม่ได้มโนขึ้นมาเองแต่เอาข้อมูลที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยมันมีข้อพิรุธของหน่วยงานเนี้ยนะครับข้อพิรุธแบบนี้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 หลังจากมีข้อพิรุธแบบนี้แล้วอยากให้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปทำการตรวจสอบนะครับหน่วยงานนั้นว่าเอ๊ะที่นี่มันมีข้อพิรุธแล้วแล้วที่อื่นนะมันมีข้อพิรุธไหม นะครับถ้าตรวจสอบปุ๊บไม่มีข้อพิรุธเลยก็โปร่งใสชัดเจนก็สบายใจแต่วันนี้รอ รอให้ประชาชนไปหาข้อมูลมาก่อน รอให้ประชาชนไปไอ้นี่ข้อมูลผมถามหน่อยครับถ้าประชาชนอย่างผมสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ขนาดนั้นนะครับก็คงไม่ต้องมีหน่วยงานอย่างพวกคุณจริงป่ะต้องไม่ต้องมีกรรมาธิการที่ดินเอาไว้ให้มันเปลืองงบประมาณนะครับให้มาเปลืองค่า ตำแหน่งกรรมาธิการเปลืองงบประมาณในการประชุมนะครับเบี้ยเลี้ยงเบี้ยขยันอะไรก็ไม่รู้ที่ได้กันสารพัดสารเพนะแต่ทำงานได้แค่นี้อย่าทำเลยครับต้องฝากเอาไว้ครับวันนี้นะครับกรรมาธิการที่ดินสมควรที่จะเอาเรื่องนี้ตั้งเป็นประเด็นด้วยซ้ำไม่จำเป็นจะต้องรอให้ประชาชนไปร้องอะไรเลยเพราะมันมีข้อพิรุธได้อย่างชัดเจนว่าการออกนะครับของสปก.มันมีพิรุธ ที่โคราชมีพิรุธก็ลองไปตรวจสอบที่อื่นสิมันมีพิรุธหรือเปล่าไปตรวจสอบให้หมดเรียกเอกสารมาตรวจสอบให้หมดเลยว่าการออกเอกสารและไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยในระยะปี2ปีลองย้อนไปสัก10ปีสิย้อนได้ไหม ว่ามันมีการออกแบบนี้เท่าไหร่ ลองคิดดูว่าเอาหลักง่ายๆบ้านหนึ่งได้ไป50ไร่แล้ว แต่พยายามที่จะให้ลูกมาถืออีก สะใภ้มาถืออีกคนในครอบครัวมาถืออีกเฮ้ยครอบครัวหนึ่งคุณจะเอาไปกี่พันไร่กี่ร้อยไร่เหรอครับถามหน่อยเถอะครับการที่วันนี้เกษตรกร1ครอบครัวเนี่ยสมควรจะได้สัก10ไร่นะครับโอเคถ้ามีลูกแยกครอบครัวออกไปแล้วนะครับก็ต้องไปยื่นเรื่องใหม่แล้วก็ไปตรวจสอบใหม่ว่าอันนี้ครอบครัวใหม่นะไม่มีที่ทำมากินแล้วต้องการเป็นเกษตรกรก็ คนละ10ไร่อันนี้ถูกต้องหรือเปล่าครับแต่วันนี้การออกเงื่อนไขของสปก.ทั้งหมดอ่ะมันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือเปล่า นี่ต่างหากที่ประชาชนอยากให้ตรวจสอบไม่ใช่วันนี้ตรวจสอบแค่สปก.โคราชหรือสปก.นครราชสีมาเท่านั้นแต่ต้องการให้ตรวจสอบนะครับสปก.ทั่วประเทศว่ามีการทุจริตหรือมีการออกแบบนี้ อีกหรือเปล่า นะครับที่สำคัญที่ไม่ใช่นะครับที่ของพื้นที่เพิ่งเป็นพื้นที่ปกติถ้าออกไปให้ชาวบ้านนะครับเป็นประชาชนทั่วไปไปทำมาหากินอันนี้ก็แล้วไปแต่ออกเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนสมควรจะเอากลับมาแล้วแบ่งให้กับชาวบ้านจริงๆใช่หรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ